วันนี้กบทำขนมไทยโบราณนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าขนมเทียนสลัดงา เนาะเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินนะสิ ขั้นตอนการทำจริงแล้วง่ายมากเลย แต่หากินยาก เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่แล้ว นะ เริ่มต้นเราจะทำไส้ก่อนนะคะ เราก็จะขูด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 มะพร้าว กบใช้มะพร้าวทึนทึกนะ กวนกับน้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ กวนเข้าด้วยกันจนแห้งเนาะ สี นะคะ ให้เป็นสีนี้นะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อย่ากวนเข้มกว่านี้ เพราะถ้าเข้มกว่านี้ปุ๊บเนี่ย มันจะแข็ง ตอนนี้ยังมีความนิ่มอยู่ หรือว่าถ้าสีอ่อนกว่านี้เนี่ย มันจะแฉะข้างในนะคะ จะเก็บไม่ได้นาน เมื่อเรากวนเสร็จแล้ว ถ้าเราใส่ กล่องปิดฝา แบบนี้นะ เราจะใส่ช่องฟิตอยู่ได้ประมาณ 3 เดือน แต่เพื่อนที่เมืองนอกบอกว่าอยู่ได้ 6 เดือนก็สบายๆนะคะ อันนี้พอกบกวนเสร็จแล้วกบเป็นงูสวัสด์ กบเก็บใน ช่องฟรีซเนี่ยอยู่ 3 สัปดาห์ นี่ออกมายัง นุ่มนิ่มหอมอร่อยอยู่เลยนะคะ เสร็จแล้ว ในส่วนของการทำแป้งง่ายมาก นะคะ เริ่มต้นกบจะคั่วงาขาวงาดำก่อน นะ เก็บไว้นะคะ เสร็จแล้วกบก็จะผสมจะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำตาล เกลือและกะทิ คนจนแป้งไม่มีเมล็ดเลยนะ ไม่มีเม็ดเลย คนจนเนื้อเนียนก่อน ถึงจะตั้งไฟจำไว้ทุกครั้งการกวนขนม จะต้องคนข้างบนก่อน ไม่ให้มีเมล็ด ไม่ให้มีเม็ดนะคะ แล้วเราก็จะ ตั้งไฟอ่อน กวน กวน กวนไปทางเดียวกันจนแห้ง เนาะ ก็คือตัวแป้งมันจะเริ่มใสขึ้น นะ เท่านั้นก็พอแล้ว เราก็จะพักได้นะคะ แป้งให้เอาใส่กล่องปิดฝาอย่างนี้ และหรือถ้าจะทำแบบโบราณก็จะผ้าชุบน้ำคลุมหน้าไว้ นะ แป้งก็จะไม่แห้ง แต่ของกบใช้กล่องปิดฝา เวลาจะใช้ก็ หยิบมานิดนึง วิธีการทำกบจะใส่ถุงมือ แตะน้ำนิดนึงนะคะ หยิบ แป้งออกมาประมาณหัวแม่โป้ง นะคะ แล้วก็แผ่แป้ง แล้วหุ้มไส้ให้มิด แล้วก็ไปกลิ้งบนงาคั่ว นะคะ แล้วก็เวลาเราห่อ พอเราห่อปุ๊บเนี่ย แป้งมันจะเริ่มเซตตัว เราก็จะได้ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ชิ้นสวยๆแบบนี้ นะ ขั้นตอนการชิมนี่ไส้เวลาผ่ามาเป็นอย่างนี้เห็นไหม แป้งบางนิดเดียว จุดเด่นเลย จะนุ่มมาก หอมงาคั่วสุดๆ มีไส้มะพร้าวข้างใน นะคะ จุดนี้ที่กบให้จะทำได้ 50 ชิ้นพอดีเลยนะ ลองดู อร่อยมากๆเลย